สีนี้หนูจะทาแมลงนะสีนิ้วทาแล้วสันอันนี้หนูหยิบมาก่อนเลยเพราะหนูชอบสีนี้ มันเบอร์ศูนย์อะไรอะพี่วสันเดี๋ยวนะ อ่า L ศูนย์เก้า L ศูนย์เก้าพี่ตัวเนี้ยหนูชอบ นะส่วนตัวนี้หนูยังไม่ดูนะว่าเป็นยังไงสันคะเนาะตอนนี้หนูจะทาแมลง หนู <laughs> ทาตัวนี้ก่อนสันเนาะอ่ะ ทะลุจอไหมลูกสันแต่อย่าลืมนะมันซ้อนสองอันสันนะลงคลิปเพิ่งเสร็จเย่เย่วสันอ๋อสวัสดีค่ะวสันนะคะน้องแฮมโยโย่ไอพี่แฮมโยโย่วสันเนาะ อ่าวสันอ่าสวัสดีนะครับน้องแหม่มโยโย่ <laughs> นะคะวสัน น้องแหม่มก็พี่พี่พี่แฮมเย่เย่วสันเนาะ <laughs> เอาสันค่ะเนาะ อ่าวสันอ่าพี่บุญโฮม จะบีบใส่กับบีบได้โอ้จะบีบใส่กับบีบได้เลยวสันเด้อขออย่างเดียวสันหาบีบละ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 ลำเด้อวสันมัน <laughs> พี่บุญโฮมจะเห็นแล้ววสันอ้าวน้องมวยวสันเย่เย่โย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 เย่เย่วสันนะพี่บุญโฮมวสัน คอยก็บอกเขาบอกว่าสิวสันวันหลังวสันเมาทั้งลานโยโย่วสันเมาทั้งลานวสันวสัน เดียววสันพอเอามาพัฒนาสิบัวเขาเนาะสันเขาเนาะอัดเอาใส่มันถึกมองแน่วสันเขาเนาะเดียวเดียวสันท่านนี่โมเหลืออย่างวสันเนาะบัดสิมีมันมีข้างหลังวสันเนาะเอาไว้ทำไม เอาไว้ทำไมข้างหลัง <laughs> โอ้ยเด้อค่ะเด้อสันค่ะเนาะนะคะเป็นกำลังใจให้อีหลาน้อยวสันเนาะขอบคุณหลายๆเด้อสันเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะพี่ ให้หนูวันปีใหม่เนอะสันขอบคุณมากนะคะ เด้อสันขอบคุณมากนะคะสันเด้อนะคะแม่ดีโอดีใจว่าสันพี่น้องเออสันฮะ อ่า อ่าน้องหมวยน้องอ่าน้องแหม่มน้องแหม่มมาสั่นอ่าน้องหมวยสั่นเย่เย่สั่นหนาวไหมเยอะเยอะ เย่เย่มาสั่นกันเนาะอ่าพี่มาสั่นอ่าสวัสดีนะครับน้องแหม่มนะครับแม่ก็สน นะคะขอบคุณค่ะสักนะเป็นกำลังใจให้หลานน้อยสั่นสู้ๆเด้อหลานน้อยขอบคุณนะคะแม่สักนะเป็นกำลังใจให้หลานน้อยเด้อสักเนาะนะคะ นะคะว่าสั่น หนูหนูหนูเฮอซื้อแม่ว่าสั่นหนูเฮอซื้อเพิ่นซื้อมาฝากหนูฮ่าเอาก่อนปีใหม่ว่าสั่น <laughs> นะคะ อ่าน้องแม่มาสั่นแม่ก็สอนมาสั่นสวัสดีนะคะสั่นน้องหมวยสั่นหนาวค่ะโยโย่เย่เย่มาสั่นแล้วกันเนาะทั้งโยทั้งเย่พี่น้องเอ้ย ยายหน่อยสายห้า Channel สวัสดีค่ะอืม อืม สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะยายหน่อยบนเอาบ้านใหญ่มานั่งมาสั่น ยายหน่อยค่ะหนูเอาพี่นีหนูเอาพี่นีแว้นนะคะหนูเอาพี่นีไปให้กำลังใจก่อนนะเดี๋ยวสั่นหนูหนูไปมุงหลังคาให้นะคะ หนูเอาพี่นีอ่าพี่นีเอฟอ๋อพี่นีอ่า นะคะ คุณอ่านะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะสัน <laughs> นะคะ เดี๋ยวเด้อสันคะเนาะหนูเป็นกำลังใจให้หนูนะสันนะคะเนาะหนูไปดูอันนี้ให้ อืมอ๋อมาจากแม่แม่หันษาโอ้รู้จักแม่หันษาค่ะหนูรู้จักนะสันคะเนาะนะคะ หนูรู้จักอยู่นะคะ นะคะ ทักทายสวัสดียามเช้าวันหยุดสันนะคะเนาะขอบคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูนะคะ อ๋ออ๋อเดี๋ยวหนูไปสองหลังเลยนะคะแม่วสันเดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนๆวสันแป๊บนึงเด้อหนูไปหนูแอดมินบริษัทเกษตรคันที่ยี่เผาไอ้เพื่อนเกษตรคันที่แป๊บนึงเด้อวสันหนูเอาพี่นีนะคะ พี่นีไปไปให้แม่สองหลังนะคะวสันแม่เอ่อยายหน่อยสายฮานะคะวสันคะเนาะวสันหนูเอาหนูเอาไปให้สองหลังเลยนะคะอ่าหนูเอาพี่นีเด้อวสันนะคะ กับพี่นี เอฟ ซี บักหลาน้อยนะคะ ไปให้ก่อนนะคะเด้อวสันนะคะ เป็นกำลังใจให้อีหลาน้อยสันเนาะอ่าเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวหนูให้เพื่อนๆสันนะคะเนาะคุณยายนะคะมาเป็นกำลังใจให้สุขุสุขคนพี่น้องมาปองไปเด้อสันนะคะเนาะนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะโอเคนะคะสันนะคะเนาะเป็นกำลังใจให้นะคะ ทักทายหายไร้สันนะคะเนาะอ่ะมาสันนะคะขอบคุณมากค่ะอ้าวอ้ายมาบอกต่อวันนี้พี่น้องเออสันหนูขอโทษนะคะหนูขอมาพูดต่อนะคะใส่คุณยายนะคะ ดีเจ้าสันน้องน้องหมวยนะคะ ดีเจ้าสันน้องหมวยนะคะยายหน่อยสันเนาะอ่าสวัสดีค่ะสันเนาะอ้าว